วันนี้มาดูกันนะครับ สายพานที่หลุดนะครับ สายพานก็เก่าแล้วนะครับ เพราะว่าพูเล่หลุดนะครับ พูเล่ปลอกกันสั่นหลุดนะครับ Jeep XJ โฉมเหลี่ยมนะครับ ยางกันสั่นมันหลุดนะครับทำให้พูเล่หลุดออกมาเป็นสองชิ้นนะครับ ก็มีความอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าขับเร็วๆก็อาจจะเสียหายได้ แต่พอดีคันนี้ยังไม่ตีโดนหม้อน้ำนะครับ เพราะว่ามีพัดลมกั้นอยู่ไม่ตีโดนนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าตัวแบล็กเก็ตฟรีปั๊มหลุดไม่ได้หลุดนะครับ แบล็กเก็ตฟรีปั๊มยังปกตินะครับ ไม่ได้หลุดตีหม้อน้ำนะครับ ถามว่าทำไมน้ำหม้อพักล้น เพราะว่า พอมันหลุดนะครับ สายพานหลุดปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ พอปั๊มน้ำไม่ทำงานความร้อนก็ขึ้นนะครับ น้ำก็ดันออกจากหม้อพักหมดนะครับ ก็มีคราบสนิมอยู่ล้างหม้อพักให้นะครับ ส่วนน้ำหม้อน้ำนะครับยังมีอยู่นะครับ น้ำหม้อน้ำยังมีอยู่นะครับ แต่ก็เป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะถือโอกาสล้างหม้อ หม้อน้ำไล่น้ำหล่อเย็นไปด้วยให้นะครับ พูเล่ที่เราจะเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ก็จะเป็นพูเล่แบบเต็มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบเหล็กล้วนนะครับ จะไม่มียางกันสั่นแล้วนะครับ ที่ร้านก็ใช้แบบนี้มาตลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ไม่มีปัญหาเรื่องตัวนี้หลุดอีกต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนตัวพูเล่ นะครับ สายพานแล้วก็ไล่ระบบน้ำหล่อเย็นให้นะครับ ล้างหม้อพักน้ำให้นะครับ สำหรับ Jeep XJ โฉมเหลี่ยมคันนี้นะครับ ถอดพูเล่นี่ออกเปลี่ยนใหม่นะครับ งานซ่อมจากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวดูดพูเล่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดพูเล่ออก XJ นะครับ ต้องถอดพุเล่ออกด้านล่างนะครับ ถ้าเป็น ZJ WJ ด้านบนได้นะครับ มันไม่ต้องเปิดแข้ง แต่เป็น XJ ต้องเปิดนะครับ ปัญหาคือถ้าเสียกลางทางนี่ก็เอาเรื่องนะครับ ถ้าไม่มีอะไรไม่มีตัวดูด จบ บันเทิงกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นพูเล่ใครยังเป็นแบบเดิมนะครับ ที่มีปลอกกันสั่นอยู่นะครับ ยางเริ่มแตกนะครับ เปลี่ยนซะก่อนที่จะกินข้าวลิงนะครับ เสียค่ารถสไลด์ เสียค่าพูเล่ สู้เสียค่าพูเล่อย่างเดียวก็เสียค่าแรงช่างพอแล้ว ไม่ต้องเสียค่ารถสไลด์ดีกว่าครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ เพราะยิ่งรถถ้าได้มานะครับ ปลอกกันสั่น ไอตัวพูเล่เนี่ยมันจะเป็นสองชั้นนะครับ จะมียางอยู่นะครับ มันก็ ยี่สิบ กว่าปีก็เจออะไรมาเยอะนะ ตรงนี้มีความร้อนมีอะไรสะสมนะครับ มันก็ทำให้เราจะเจอในส่วนของปัญหานี้ได้นะครับ พอ พอดูเรื่อยๆมันก็จะเริ่มหาแล้วนะครับ อย่า อย่าแบบเสียเวลากับมันพวกนี้นะครับ ได้มาถ้ามันเริ่มแตกแล้วถอดเปลี่ยนเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวใหม่ อันนี้ซีลข้อเหวี่ยงหน้ายังแห้งอยู่นะครับ รถอาจจะทำมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีร่องรอยกาวสีส้มอยู่นะครับ ความเสียหายนะครับ มันไปซีกับฝาครอบโซ่นะครับ ก็ดีที่ไม่แตกนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนพูเล่ตัวใหม่ให้นะครับ ตัวนี้เป็นพูเล่ใหม่นะครับ เป็นเหล็กล้วนนะครับ ไม่มียางกันสั่นแล้วนะครับ เราก็ใช้แบบนี้มานานแล้วนะครับ อันนี้ใช้กับ XJ สี่จุดศูนย์ นะครับ ZJ WJ สี่จุดศูนย์ ตัวเดียวกันนะครับ ของ สองจุดห้า จะอันเล็กกว่านี้นะครับ คนละแบบนะครับ สั่งซื้อมาต้องแจ้งให้ตรงรุ่นนะครับ สองจุดห้า หรือ สี่จุดศูนย์ นะครับ นะเดี๋ยวประกอบกันนะครับ แทนที่ของเดิมนะครับ ของเดิมมันจะมีสองชิ้นนะครับ ที่เสียหาย เดิมจะเป็นแบบนี้หนึ่งชิ้น นี่คือตัวนี้อยู่ตรงนี้ พอกันสั่นมันหลุด แตะปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเป็นสองชิ้น อันนี้ก็จะไปเรื่อยนะครับ จะไปฟาดตรงไหนก็ได้แล้วแต่เขาจะไปนะครับ ตีมีกระบังตัวพัดลมไฟฟ้ากับกระบังฟรีปั๊มอยู่มันก็ไม่ตีหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ใส่กันนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งพูเล่อันใหม่นะครับ เป็นเหล็กล้วนเรียบร้อยนะครับ แทนที่ของเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายพานใหม่คล้องนะครับ จระบีลูกลอกตัวร่องตัวเรียบใส่จระบีให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคล้องสายพาน จุดอื่นก็ไม่มีความเสียหายอย่างอื่นนะครับ เป็นสายพานกันนะครับ สายพานก็เป็น หก พี เค สองสองเจ็ดห้า นะครับ ลูกลอก ตัวรองตัวเรียบนะครับ เติมจระบีให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มน้ำยังหมุนดีปกตินะครับ แจ็คเก็ตฟรีปั๊มยังไม่โยกนะครับ ยังหมุนคล่องดีนะครับ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ปั๊ม power นี่ของใหม่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปคล้องสายพานกันตอนนี้คล้องสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ ตั้งสายพานให้ตึงเรียบร้อย จัดการน้ำหล่อเย็นที่หม้อพักเรียบร้อยนะครับ มูเล่ใหม่นะครับ ตัวล่างที่หลุดนะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำหล่อเย็นนะครับ ไล่ระบบหล่อเย็นกันนะครับ จะเป็นวาล์วลีนนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ สายปิดเครื่องให้นะครับเรียบร้อย สายพานใหม่ลูกลอกใส่จาบีให้แล้วนะครับ ปั๊ม power นี่เปลี่ยน ใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไล่น้ำระบบหล่อเย็นให้ใหม่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเปลี่ยน พุเล่หน้าเครื่องนะครับเปลี่ยนสายพานเติมจระบีลูกรอก Jeep XJ โชว์เอี่ยมนะครับ งาน service จากเราบ้าน Jeep Charan สามสิบเจ็ดนะครับ